สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับก็จะมานำเสนอโครงการแผนธุรกิจ Green Sip Healthy นะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มุ่งเน้นให้อ่าบริการด้านสุขภาพครบวงจร โดยมีแนวคิดที่จะสร้างเครื่องดื่มที่จะทั้งอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ดูแลรักสุขภาพด้วยนะครับ หนึ่ง. ประเภทธุรกิจ ธุรกิจหลักของเรานะครับเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจบริการ เน้นการจำหน่ายเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็นหลักนะครับ ผลิตภัณฑ์และบริการของเราเป็นเครื่องดื่มสุขภาพหลากหลาย เช่นสมูทตี้ เน้นวัตถุดิบสดใหม่ เช่นผลไม้ตามฤดูกาล ผักใบเขียว ธัญพืช หรือว่าโปรตีนเสริมเพื่อสร้างสรรค์สมูทตี้ที่มีคุณภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดครับ การบริการแบบครบวงจร นอกจากเครื่องดื่มแล้วเรายังให้ความสำคัญกับบริการหน้าร้านที่เป็นมิตรและเป็นกันเอง รวมถึงการให้บริการในรูปแบบ Delivery ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น GrabFood ไลน์ แมน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ส่วนที่สองนะครับจำนวนบุคลากรและโครงสร้างของทีมงาน ผู้ก่อตั้งมีทั้งหมด สาม คนนะครับ ทีมผู้ก่อตั้งประกอบด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เพื่อเสริมจุดแข็งให้ธุรกิจครับ หนึ่ง. ผู้จัดการร้าน รับผิดชอบดูแลการดำเนินงานต่างๆ โดยรวมของร้านนะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดการจัดซื้อ รับผิดชอบในการวางแผนและดำเนินกิจกรรมการตลาดโปรโมชั่น การจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ครับ ผู้จัดการฝ่ายการเงิน รับผิดชอบดูแลด้านบัญชี การเงิน การบริหาร การรับผิดชอบบัญชี กระแสเงินสด การจัดทำงบประมาณ และการวิเคราะห์ผลประกอบการของธุรกิจครับ สาม. รูปแบบธุรกิจและสถานะการเงิน รูปแบบธุรกิจของเรานะครับเป็นบริษัทจำกัด เราเลือกจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใส และจำกัดความรับผิดชอบของผู้ถือหุ้นครับ ทุนจดทะเบียนของเราจดทะเบียนด้วยทุน หนึ่งล้านบาท แสดงถึงความพร้อมทางการเงินเริ่มต้น หุ้นสามัญ หนึ่งหมื่น หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทครับ ผู้ก่อตั้งถือหุ้นคนละ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงการมีส่วนร่วมและกรรมสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันของผู้ก่อตั้งแต่ละคนครับ จำกัดความรับผิดในหนี้สิน ในฐานะบริษัทจำกัดนะครับ ผู้ถือหุ้นจะมีความรับผิดจำกัดเพียงแค่เงินลงทุนในหุ้นเท่านั้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงส่วนบุคคลได้ครับ ส่วนที่สี่ ทำเลที่ตั้งและสัญญาเช่า สถานที่ตั้งนะครับ ทำเลที่ตั้งเป้าหมาย เราจะพิจารณาทำเลที่ตั้งในบริเวณศูนย์การค้าชุมชน หรือว่าโครงการศูนย์รวมธุรกิจ สำนักงาน ออฟฟิศต่างๆ เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่รักสุขภาพ เข้าถึงง่าย สะดวกต่อการเดินทาง และการเข้าถึงของลูกค้าเป็นไปอย่างราบรื่นครับ พื้นที่เราจะเช่าขนาดพื้นที่ประมาณ หกสิบ ตารางเมตร สำหรับพื้นที่บริการลูกค้าและพื้นที่เตรียมเครื่องดื่มนะครับ พื้นที่ครัว พื้นที่อยู่ประมาณ สิบห้า ตารางเมตรนะครับ พื้น เพียงพอสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์และจัดเตรียมวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ การตัดสินใจเลือกทำเลครับ การเลือกทำเลที่ตั้งจะขึ้นอยู่กับแผนธุรกิจ และผลการวิเคราะห์ตลาดที่ละเอียดอีกครั้ง ส่วนที่ห้านะครับ สัญญาเช่าระยะระยะเวลาสัญญาเช่า สาม ปี โดยสามารถต่อสัญญาเช่าได้ปีต่อปีครับ เมื่อครบกำหนด ค่าเช่า ค่าเช่ารวมค่าส่วนกลาง ค่าน้ำ ค่าไฟ เสียตามจริงนะครับ จะมีการเจรจาและระบุในสัญญาเช่าอย่างชัดเจน การบอกเลิกสัญญาต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ วัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีเวลาเตรียมตัวนะครับ การตกแต่งร้าน ร้านค้าของเราเนี่ยจะมีการตกแต่งแบบสไตล์ built-in ซึ่งจะต้องมีการพิจารณาแผนและข้อตกลงกับเจ้าของสถานที่เช่าอย่างละเอียด เพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ Green Zip Healthy นะครับ การจัดหาวัตถุดิบหลักของเรานะครับ เรามุ่งมั่นในการใช้วัตถุดิบออร์แกนิก โดยเฉพาะผักและผลไม้สด เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แก่ผู้รับประทานหรือว่าลูกค้า แหล่งวัตถุดิบของเราเราจะจัดหาจากตลาดค้าส่งที่เชื่อถือได้ หรือจากฟาร์มเกษตรกรโดยตรง เพื่อลดขั้นตอนและเพิ่มความสดใหม่ โครงการหลวงอาจมีการพิจารณาแหล่งวัตถุดิบจากโครงการหลวง ซึ่งมีชื่อเสียงด้านคุณภาพและมาตรฐานที่สูงครับ การจัดหาอุปกรณ์ แหล่งจัดซื้อเราจะจัดซื้ออุปกรณ์จากผู้ผลิตซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้ ประเภทอุปกรณ์ เช่น แก้วน้ำ หลอดดูด และวัตถุดิบอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริการเครื่องดื่ม เราจะทำสัญญา มีการทำสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจน และสัญญาผู้ผลิต เพื่อความชัดเจนในเงื่อนไขการต่อรองราคา รวมถึงการจัดส่งด้วยครับ การบริหารการจัดการสินค้าคงคลัง ลดการสูญเสีย มีการบริหารจัดการสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดปัญหาการสูญเสียจากการหมดอายุของวัตถุดิบ การจัดส่งสินค้า วางแผนการรับและจัดส่งสินค้าให้เป็นไปอย่างมีระบบ การคืนสินค้า เปลี่ยนของเสีย ในกรณีที่ได้รับของเสียมาจากการซื้อ เราจะมีนโยบายและขั้นตอนที่ชัดเจนในการคืนสินค้าหรือเปลี่ยนสินค้าที่เสียหายคืนกลับไป ส่วนที่เจ็ดนะครับ การจ้างงาน พนักงานหน้าร้านเราจะจ้างทั้งหมดจำนวนสองคนนะครับ เพื่อรองรับการบริการลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เงินเดือน คิดว่าจะให้เงินเดือนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อคนต่อเดือนครับ หรืออาจเป็นค่าคอมมิชชั่นตามผลงาน เราก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งครับ การขึ้นเงินเดือนมีการพิจารณาปรับขึ้นเงินเดือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม หากผลประกอบการดี หรือว่าขายดีขึ้นจะทำการปรับเงินเดือนให้กับพนักงานครับ ระยะเวลาสัญญาจ้าง สัญญาจ้างเราจะใช้ระยะเวลา สาม เดือน และสัญญาจ้างตามผลงาน พนักงานเสิร์ฟจำนวน หนึ่ง คนครับ ค่าจ้างวันละ สี่ร้อย บาท สัญญาจ้างเป็นสัญญาจ้างรายวันครับ ไม่รวมภาษี การปฏิบัติตามกฎหมาย เราจะดำเนินการว่าจ้างและดูแลพนักงานตามกฎหมายแรงงาน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีและเป็นธรรมครับ ส่วนที่ แปด การส่งของ การจัดส่งสินค้า พันธมิตรการจัดส่งนะครับ ปัจจุบันมีแผนการใช้บริการจาก Grab Express และ ไลน์ แมน ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Delivery ชั้นนำที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง อนาคตอาจจะพิจารณาใช้บริการส่งสินค้ากับบริษัทโลจิสติกส์อื่นๆ เพิ่มเติม เพื่อขยายช่องทางการจัดส่งให้หลากหลายมากขึ้นครับ เงื่อนไขการรับส่งสินค้า การรับประกันมีนโยบายของเอกสารการรับสินค้า สอง ครั้ง เพื่อยืนยันความถูกต้องของรายการและสภาพสินค้า ความรับผิดชอบ ผู้จัดส่งสินค้าจะรับผิดชอบกรณีสินค้าเสียหายระหว่างการขนส่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ บริการ Green Sip Healthy ของเรา มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในตลาดเรื่องเครื่องดื่มสุขภาพที่ครบวงจร ปลอดภัย และส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการและลูกค้าได้รับผลิตภัณฑ์ที่คู่ควรและเหมาะสม โดยให้ความสำคัญกับคุณภาพของวัตถุดิบ การบริการที่เป็นเลิศ และการเข้าถึงลูกค้าที่หลากหลายนะครับ ผ่านช่องทางหน้าร้านและ Delivery ต่างๆ โอกาสในอนาคตนะครับ เราอยากจะขยายสาขา เมื่อธุรกิจมีความมั่นคงและเป็นที่รู้จัก และอาจมีการพิจารณาขยายสาขาไปยังพื้นที่อื่นๆอีกด้วยครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมในขณะที่เพิ่มเมนูเครื่องดื่มและอาหาร เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะสร้างแบรนด์ Green Sip Healthy ให้เป็นที่รู้จักและจดจำในฐานะผู้นำด้านเครื่องดื่มสุขภาพครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ลิญพัฒน์นะครับ ที่ให้ความรู้แนะนำข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงเพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากเสนอแนะข้อมูลเพิ่มเติม ยินดีรับฟังนะครับ ขอขอบพระคุณครับ